พะยะค่ะ
เชิญ
กราบบาทพระบิดาพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมเนี่ย
เจริญสุขแสงสุริยาประทับตามที่สมควร
ขอ
ถวายบังคมพุทธเจ้าค่ะทุกพระองค์พุทธเจ้าค่ะ
ถวายด้วยพระบิดา
เจริญสุข
ผมกำจัด
เจริญสุข กว่าสถาน
พระเจ้าค่ะ
ยามนี้อยู่เมืองหน้าด่านขึ้นเฝ้าบิดาที่วังหลวง มีกิจข้าราชการอะไรหรือไม่
ไอ้กิจข้าราชการน่ะ มันไม่มีหรอกพระเจ้าค่ะเนื่องจาก แผ่นดินของเราก็ต่างสงบร่มเย็นดีแต่เรื่องที่เข้ามาหาเสด็จพ่อนั้น
ไม่ต้องพูด บิดาทราบดีอยู่แก่ใจแล้วและทุกคนในสถานที่นี้ก็ทราบดีอยู่แล้วว่ารัตนบัลลังก์หลวงแห่งนี้บิดาเนี่ยได้มอบหมายให้แสงสุริยาพี่ของเจ้าเป็นผู้ครอบครองส่วนเจ้าปกครองเมืองหน้าด่านมันก็ถูกต้องดีแล้ว
อันนี้ข้าพเจ้าเข้าใจ แต่สิ่งที่ข้าพเจ้าต้องการอยากจะได้คือ
ถ้าแม้อยากได้สิ่งใด ปรึกษากับพี่ชายของเจ้า พ่อเองนะ มอบหมายให้เขาไปหมดแล้วอยู่ในฐานะประธานเท่านั้น เจ้าทั้งสองคนจะทำอะไรกัน ปรึกษากันให้ดีเพราะเป็นพี่เป็นน้องกันบิดาไปนะ
เชิญฝ่าบาทเสด็จทหาร
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
คือ พระบิดา
อารักขาพระองค์ท่านครับ
กระหม่อมฉันอยากจะขอมือคือขอ ไม่
มันน่าน้อยใจ ไม่ฟังฟ้าสถานสักคำ
อ่ะเสด็จพี่
มีธุระอันใดคุยกับพี่ได้นะฟ้าสถาน
คุยกันแบบพี่น้องเลยนะโดยที่ไม่ต้องอ้อมค้อม
ว่ามา
ตั้งแต่เล็กจนโต กระหม่อมฉันอยู่ที่วังหน้าแผ่นดินเมืองหน้าด่านศึกเหนือเสือใต้มา ใครตายก่อนกล้าหม่อมฉันก็ต้องออกไปสู้ตายก่อน
พี่เข้าใจ
เสด็จพี่อยู่ในวังครองแต่ความสุขสบายแต่วันนี้เสด็จพี่นั้นได้ครองราชบัลลังก์วังหลวงกระหม่อมฉัน อยากจะขอ ได้ยนยิน ได้ยนความสุขของการครองรัตนบัลลังก์วังหลวงบ้างขอให้น้องครองวังสัก1 เดือนได้ไหมพระเจ้าค่ะ
ฟ้าสถาน เพียงแค่เจ้าเอ่ยมาน่ะพี่ก็เข้าใจความคิดของเจ้าเข้าใจหัวอกของเจ้าดีอย่างยิ่งเลยล่ะ ใช่ว่ารัตนบัลลังก์วังหลวงแห่งนี้ พี่จะต้องการหรือก็ไม่ แต่นั่นคือคำสั่งพระบิดาแสงทินกร ท่านดำรัสมอบให้พี่ครองบัลลังก์วังหลวง ส่วนเจ้านั่นก็คือวังหน้า หากแม้ว่าไม่ใช่คำสั่งของพระบิดาแล้วก็ พี่ก็คงไม่ขึ้นครองราชย์เป็นแน่แท้
เอะอะอะไรก็คำสั่งพระบิดา1 เดือนขอก็ไม่ได้
ไม่ได้
7 วัน
7 วันพี่ก็ให้เจ้าไม่ได้
วันเดียว
วันเดียวพี่ก็ให้เจ้าไม่ได้
ถ้าวันเดียวไม่ได้กูกบฏ
ฟ้าสถาน
ทหารเมืองหน้าด่านล้อมไปหมดแล้ว ยอมแพ้เถอะพระองค์ท่านแสงสุริยา
ทำไม อีกไม่กี่วันแล้วเจ้าก็ได้ขึ้นครอง
ตายคือตาย
น้องอยากเป็นเจ้า ที่เต็มใจ ว
สำเร็จแล้ว
บอกกับพี่เราอย่าละ น้องอยากเป็นพระที่เต็มพระ อย่าปล่อย คลุกคลัง ตัวโคง บอกพี่ร่วมพ่อ ช่วยหล่อพิมพ์ สร้างพระให้อิ่ม ทั้งองค์
ตัดสินพระทัยได้ถูกต้องเยื่อใยไม่มีจะปล่อยเอาไว้ทำไมพระองค์ท่าน
อยากเป็นจอมเจ้ามันดาวเจิดจ้า พี่ทัศนาแล้วนะ
อย่าไปสนใจฝ่าบาท
เจ้าอยากเป็นพระ ที่เต็มองค์พระแต่เจ้า ไม่ละโลภลง
บังอาจ
เมื่อน้องพี่เป็นผู้ไม่รู้จักพอ เห็นที พี่ก็รอ ไม่ลง
ฆ่ามันทุกคน
ฆ่ามัน
อ๋อ ขณะนี้
ลิเก
ได้เวลาหาเรื่องแล้วครับ
แม่จ๋า
ระวังตัวด้วย
และเมื่อรับหลังผู้เป็นบิดาแสงธินกร ฟ้าสถานก็ก่อการปฏิวัติชิงวังจากผู้เป็นพี่ชายแสงสุริยา
ช่วยด้วย
เป็นไปตามคาดกองกำลังของแสงสุริยาไม่สามารถปะทะกองกำลัง
เสือกระสิงกัดกัน
ช่วยด้วย
ฟ้าสถานได้
หมาจิ้งจอกจะฆ่าได้รับผลประโยชน์อย่างแน่นอน เอาเฮ้ย
ขุนกำจัดแอบกระยิมอยู่ในใจเพราะเป็นคนยั่วยุ เสียงการต่อสู้ได้ยินไปถึงขุนกำพล
ด้วย
เอาเฮ้ย
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นชมการแสดงกันต่อนะฮะเสน่ห์นางห้าม
คุณกำพล
อ้าวขุนกำพล
เจ้าค่ะพระองค์ท่านช่วยเราด้วย
ไอ้บันไรมันมาทำไมเนี่ยใครไปบอกมัน
ไอ้สีนินลิ้นซองแฉกน้อยมึงนะคอยจะแดกแผ่นดิน
โอ้โห ว่าฉันไปประเงินประทอง
พี่น้องทั้งสองขาดกันสิ้น เพราะหลงลมลิ้นมึงร้ายพระองค์ท่าน
บอกให้ช่วยด้วย
ทำไมทำแบบนี้เจ้า
คงช่วยเราได้ ไอ้พวกใจร้ายลุกล้ำพวกฟ้าสถาน มันกระทำดูหรือ ใจดำทำได้
เฮ้ยพวกเราไม่ต้องแชร์คนแก่มาช่วยไม่ต้องอารุ่ม
ไม่จริง
อารวย
ไม่จริงอย่าไปเชื่อมันท่านยังไม่แก่
พรุ่งนี้หอมสินมึงเป็นกันเลยนะกูไม่ไปแล้ว
เอา
เฮ้ยไปไหน
พี่ก่อน
ทหารเขามีแต่หนุ่ม
กระชวยกระชุบ หนุ่มๆมาช่วย เห็นดีรู้ด้วยว่าดี
พรุ่งนี้เป็นลูกไป
อย่าขวางเดี๋ยวจะพับแล้วก็ดับเป็นผี แล้วสิ้นศักดิ์ศรีสดใส พวกมึงอย่าคิดมากล้า มาขวางกู จะมีแต่ประตู ทางตาย
ถ้าจะฆ่ามึงท่านแล้วก็ผ่านมึงท่านไปก่อนไม่เจ้าค่ะ
ระวังนะคุณกำพล
ๆนี่ แกแต่เฟี้ยวด้วยออก สุดยอด
เห็นไหมแก่เกินที่ไหนกัน
นับเป็นความโชคดีของแสงสุริยาเมื่อขุนกำพลเข้ามาช่วยไว้ได้ทันแล้วก็เข้าทำการต่อสู้ขับไล่ฟ้าสถานไป
มา
นี่นะ
ในที่สุดก็จับ ขุนกำจัดได้
ยิ่งแก่ยิ่งเลอะเทอะจับไว้
จับตัวไว้
จับมันไว้แล้ว
โอ้โหจับไม่อยู่เลย
มึงต้องให้กูลงมือเองใช่ไหม
คุณกำพล
มึงต้องให้กูลงมือเองอย่างนั้นเหรอมึงหนีกูพ้นเหรอมึงหนีกูพ้นใช่ไหมมึงหนีกู
เอ้าโอ้โห
นี่ไม่เอาสมัครไม่เข็ด
จับไม่อยู่เลย จับมัน
ขาไม่ดีเลยยังยิงนะขาไม่ดียิงนะ
ไอ้นี่ไง
นี่ นี่มึงเห็นไหมเนี่ยกูแก่แล้วเนี่ย57เนี่ยมึงให้วิ่งไปถึงไหนเนี่ย กระทืบไส้จุกเชียว มันเอาการมากพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
บังอาจมาก คุณกำจัด
เป็นพวกคุณแต่คนเดียว ไม่งั้นฟ้าสถานเขาไม่ให้การเช่นนี้
จริงใช่ไหมอย่างที่คุณกำพลพูด
ใหญ่เรา
ปลาน้ำแมลงที่หางทำมายุแย่พระองค์ท่านฟ้าสถานเขาไม่ก่อการกบฏพระเจ้าค่ะ
สหาย เพลาก่อน เราเน่าเป็นบ่าว
เนี่ย เหนื่อย
น่าใช้น่ะ เราก็ต้องทำแต่หม่อมฉันจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านห้ามแล้วห้ามอีกเขาไม่ฟังหม่อมฉันมานี่ก็ไม่ได้เต็มใจสู้เห็นไหมพุทธเจ้าค่ะเดี๋ยวฉันจะแกล้งแพ้เลยเห็นไหมพุทธเจ้าค่ะเนี่ย
อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่คุณกำจัด
อ้าว
อย่างที่คุณกำพลเขาพูดปลามันแรงที่หาง
พระเจ้าค่ะ
ข้าพเจ้ารู้นิสัยน้องข้าพเจ้าดี ถ้าไม่มีคนยุ่งมันคงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้หรอกเพราะฉะนั้น โทษของท่าน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเจอกันมันกู
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน รอเขาก่อน
มึงจำไว้นะ วันนี้กระทืบกูซะจุก มึงอย่าหลงตัวใต้กูต้องกระทืบมึงมั่ง
ขออภัยนะฮะ ช่วงพรเทพรับรางวัลขออภัยขออนุญาตประกาศยอดพระป่าก่อนเลยนะฮะพระป่าด้านหน้าเวทีท่านร่วมอนุโมทนาบุญมาขอบคุณร้านค้าร้านขายด้วยนะฮะไม่เกี่ยวกับค่าเก้าอี้นะฮะพระป่าด้านหน้าเวทีพรเทพพรทวีได้ทั้งหมด
เดี๋ยวให้มันโมทนาบุญกัน
12,771 11 บาทนะฮะ 12,711 บาทนะครับ น้องหนึ่งรับรางวัลนะฮะอีกเรื่องหนึ่งนะฮะขอประกาศอีกเรื่องหนึ่ง
ขออนุญาต
งานประจำปีของวัดเดิมบางนะฮะงานปิดทองหลวงพ่อแบนปาสาธิโก วันที่ 5 เมษายน 2566 พบกับทีมงานการแสดงของพรเทพพรทวีนะฮะ
กราบนมัสการขอบคุณเสด็จ
5 เมษายน 66 นะฮะปีหน้างานประจำปีปิดทองหลวงพ่อแบนปาสาธิโกพบกับพรเทพพรทวีแน่นอนนะครับ
คณะกรรมการ
พระองค์ท่านอย่าทำอะไรผมเชื่อเลยพระเจ้าค่ะ
โชคดีนะที่ข้าพเจ้าเป็นคนไม่ใช่คนใจไม้ไส้หรอกครับแต่โทษตายเจ้าละเว้นแต่โทษเป็นให้ไม่ได้
อ้าว ก็คือเดี๋ยว
คุณกำพล
พระเจ้าค่ะ
จับคุณกำจัด แล้วสักหน้ามันเป็นรูปฝ่าเท้าไปฝาก
ได้มาแล้วค่ะ นี่
พระองค์ท่าน
ทำไม
พระองค์ท่านนั่นถือว่าเป็นกษัตริย์ ทำไมเอาสากกระเบือมาสักหน้าหม่อมฉันพระเจ้า
เขาใช้ดาบสัก ดาบแหลมเปียบเลยเห็นไหมน่ะ
นี่ เข็มนี่ไอเวน
อ้าว ผมนึกว่าสากกระเบือ ดังแตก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 
ปากดีนะเอาอีกเอาอีกไหม
แต่ไม่เอาแล้ว หาย เลือด
จะได้ลาบได้จำ เอา
เพราะความโมโห
ดูแลองค์ไว้
โดดคว้าดาบ
พระองค์ก็ใจง่ายเหลือเกินมันแย่งดาบให้มาเลย
ฟังขุนกำจัดบรรยาย กูขอแก้แค้นแล้วมึงฟังเอาไว้
ไม่ควรปล่อยเลย
เอาถุงเท้ามาเก็บด้วย
ถุงเท้าใคร
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะถุงเท้าไอ้แอบถุงเท้าไอ้แอบมัน โทษมึงต้องตายดังว่า อย่าหนีไปไหน ฟังกูไว้ไอ้น้อง กูกลับไปฟ้องหมอปาง
หม่อมฉันขออภัยพระเจ้าค่ะมาขึ้นเฝ้าล่าช้าทำให้เกิดเหตุการณ์ที่นี้เกิดขึ้น
ไม่เป็นไร ถ้าไม่ได้ชิดขุนกำพลไว้ชีวิตข้าพเจ้าก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเช่นเดียวกัน
แต่ตอนนี้พวกฉัน
แต่ว่าทำไมขึ้นเฝ้าล่าช้าแล้วนะโมไปทำอะไรมา
เพราะว่า ตึกตองซื้อของเตรียมที่จะไปให้แม่จะเอายาบริษัทเทเลมออร์แกนิกมาให้แม่ด้วยทั้งเข่าทั้งตาแม่แย่หมดแล้ว
อ๋อ ดีๆถ้าอย่างนั้นข้าพเจ้าเห็นดีด้วยไม่ว่าอะไร คุณกำพล
พระเจ้าค่ะ
รับราชการมานานแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ
ได้พักบ้างหรือยัง
ก็ยังเลยพระเจ้าค่ะไม่หม่อมฉันก็อยากพักแต่เป็นห่วงพระองค์ท่าน
ทำงานมาตั้งนานยังไม่ได้พักเลย
พระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นรับคำสั่งข้าพเจ้า
พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ทำดีได้ดี นั้นมีให้ดู คนที่ รับมารู้คือเรา
เป็นพระกรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมพระเจ้าค่ะ
โปรดฟังวจี ตอบแทนความดีของเจ้า ฟังคำสั่งเรา ไม่เลื่อน เมื่อทำความดี ก็ต้องได้ดี สั่งให้พัก ฟรี3 เดื
เป็นพระกรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมพระเจ้าค่ะ
อน ไปพักผ่อนที่บ้านได้ตั้ง3 เดือน
พระเมตตา มา เป็นที่ตั้ง จะไม่หยุดยั้งทำให้แย่ แต่ตอนนี้ต้องลา กลับไปหาแม่ คิดถึงไม่มีข้อแม้ ใครเหมือน ต้องกลับบ้าน ไปสักพัก คิดถึงแม่ รักห่วงเรือน
ครบ3 เดือนแล้วก็ขึ้นเฝ้าข้าพเจ้าตามปกติ
หม่อมฉันทูลลาพระเจ้าค่ะ ดูแลพระองค์ท่านด้วยนะ
ทหารทุกคน คอยอารักขาข้าพเจ้าด้วยไม่รู้ว่าฟ้าสถานจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ไป
และเมื่อขุนกำพลสร้างความดีปราบกบฏได้